เราจะซื้อรถอะไรดีพี่ชัย
โอ้ยอย่างเราก็ต้องซื้อรถเปิดประทุนแล้วรถสปอร์ต
เปิดประทุน
หรือไม่ก็ซื้อแบบไม่ต้องเปิดประทุนก็ได้มาตัดทิ้งเอาก็ได้มีตังค์
เออเอางั้นก็ได้อืม
มีตังค์ทำไงก็ได้
แล้วที่ดินนี้ที่เราจะซื้อเนี่ยเราจะซื้อทั้งกี่ตารางวาดีนี่
โอ้ยต้องซื้อสิบไร่แล้วเราซื้อรถเราซื้อเยอะดิซื้อสักสามคัน
มันมาจอดรถเนาะ
ครับเวลาเราไปไปไหนมาไหนขับแม่งสามคันเลย
บ้านเราจะสร้างกี่ชั้นดีฮะ
เอาแบบสักสิบหกชั้น
มีลิฟต์ด้วยอย่างนี้เนาะ
ใช่เอาแบบเราไม่ต้องเดินขึ้นลิฟต์เอาเลยง่ายๆสบายสบาย
พี่ว่าหนูเหมาะกับเพชรหรือว่าเหมาะกับทองเนี่ย
ของหนูก็ต้องใส่ทั้งเพชรทั้งทองแล้ว
เอาให้ครบสิบนิ้วไปเลยเนาะ
เอานิ้วละห้าบาทพอ แหวนทองเนี่ย
นิ้วเท้าด้วยได้ไหม
นิ้วเท้าไม่ต้องใส่
อ๋อ
เวลาเดินมันเดินลำบากเอาแบบนิ้วละห้าบาทเลยให้มันอยู่เงี้ย
อ๋อ
ส่วนเพชรก็
ข้อมืออะ
ข้อมือสิบบาทไป
สร้อยคออะ
ไอ้คอสองหลึงพอ เพราะเดี๋ยวเขาจี้เอา
ต่างหูรู้ว่าจะเอาเป็นเพชรอะวิบวับวิบวับดี
ได้จัดให้หมดแล้ว กี่โมงแล้วนี่
จะสี่โมงแล้วเนี่ย
เอาหวยใกล้ออกกันเลย
ใกล้แล้วเดี๋ยว
ไหนเอามาตรวจดูดิ
มาลองถอดดิ พี่ถืออันนี้
เอ้ยเลขคู่ดิ เก้าสองห้าสามสี่ โอ้ไม่ถูกอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้มีลุ้นอีก
ไม่อะสงสัยไม่ได้ซื้อรถซื้อบ้านแล้วต้องรองวดหน้าแล้ว เย็นนี้กินอะไรดี
เย็นนี้จะกินอะไรดีอ่ะมีอะไรกินนะ
พี่มีไข่อยู่ มีไข่อยู่สองลูกก็ทอดกินแล้วเนาะ
มีไข่เหรอ คนละฟองก็ได้
ไอ้พวกน้ำปงน้ำปลาอะไรก็โรยไปเดี๋ยวงวดหน้าปีไอ้งวดหน้าซื้อรถซื้อบ้านแล้วกัน
อืมอืมวันหน้าเอาใหม่ก็ได้
เข้าใจทุกอย่างแล้ว สู้ๆนะ
เราสู้ๆด้วยกันนั่นแหละ